Hello สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone อืมวันนี้เราจะลองมา แบมบี้จะลองมาทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำเพลงนี้เป็นเพลงแรกนั่นก็คือการอืม reaction กับ เอ็ม วี เพลง Mars ของคุณโดคยองซูนะคะ โดคยองซูก็คือ ดี โอ จาก X วง เอ็กโซ นะคะ เป็น จะพูดว่าเป็นนักร้อง เป็นนักแสดงในดวงใจคนหนึ่งที่ตอนนี้รักมากคนหนึ่งอะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้เราจะไม่ react กับ เอ็ม วี ไม่ได้เลย จริงๆแล้วอยากทำตั้งแต่เพลง Popcorn แล้วแต่ไม่มีเวลาเลยอะ แต่พอดู พอเห็นเพลงนี้ออกมาคือกำลังทำไปทำงานอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ทำ react สักที ต้องขอมาทำ react ให้ดูซิว่าเราจะรู้สึกยังไง ถ้าเกิด ถ้าเกิดติ่งมากๆ หรือบ้ามากๆ ก็ skip ข้ามไปเลยก็ได้ ไม่ต้องดูก็ได้นะ แต่ว่าอยากทำเก็บไว้อะอืม อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะเห็นแล้วเราจะ react เป็นยังไงบ้าง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเพลงต้องออกมาดีแน่ๆ ขนาดเห็น teaser ธรรมดา teaser เฉยๆ ได้ยินแค่ อืมแง่เด้อก็คือแบบรู้สึกว่าเพลงนี้จะต้องเหมาะกับสปริงฤดูใบไม้ผลิคือเสียงเขาอะมันเปิดใจหน่อยนะ เปิดใจฟังเสียงเขามันนุ่ม ฟังสบายแบบมันไม่ใช่การเค้นร้องหรืออะไรเลย มันแบบร้องสบายสบาย พอฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปิดเพลงเขาแล้วเรานอนหลับได้เลยอะหมายถึงว่าหลับสบายทำให้เรากล่อมเราหลับได้ ไม่ใช่ว่าเพลงเขาน่าเบื่อนะ ไม่ใช่ว่าเสียงน่าเบื่อ แต่มันเป็นเพลงเสียงที่แบบฟังแล้วนุ่ม เออ หรือว่าเรา bias หรือว่าเฮ้ย หรือว่าเราชอบเขาเราเลยชมเขา เอาง่ายเรามาลองฟังกันดู เรามาลองดู เอ็ม วี กันดีกว่า ได้เห็น react มาบ้างแล้วจากท่านอื่นๆ จากแฟนคลับคนอื่นๆ เราจะมาดู reaction ของตัวเองบ้างว่า เฮ้ย มันจะเป็นยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย แอบตื่นเต้นอยู่ เออ <laughs> เอาจริงๆ แอบดูไปแล้วแหละรอบนึง แต่บอกเลยนะ ไม่ว่าจะดูอีกกี่รอบ ก็ ยังคงต้อง react ได้ มา เรามาเริ่มเริ่มดูกันเลยดีกว่า คือเพลงนี้ชื่อว่า Mars นะคะ เป็นอัลบั้มใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลา เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ด ตุลา พูดผิด เจ็ด เอ่อ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ อืม อัลบั้มออกมาเป็นเพลงแรกก็เป็นเพลง Popcorn นะคะ เป็นเพลงแบบสนุกสนุก โดคยองซู คุณโดเขาแบบเป็นตัวของตัวเองมาก น่ารักมากๆ พอมาอยู่คอมพานีซูซูแล้วแบบ โอ้ยนางแบบว่าได้โชว์ความเป็นตัวเองออกมาเยอะขึ้น แบบสดใสร่าเริงในแบบที่คุณโดเขาเป็นของคุณโดเขาแบบเนี้ยเนาะ แล้วเราก็รอมานานแล้วที่จะให้เขาเป็นแบบนี้อีก ไหนเราลองมาดูเพลง Mars กันดีกว่า ในอัลบั้มซองจังนะคะ ซึ่งแปลว่าการเติบโต เอ้ย ไม่ไหวแล้ว เรามาเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่า Ready Ready กันไหมทุกคน มา อ่ะ เริ่มต้นคลิปมา อืม เนี่ยเห็นภาพเนี้ย ภาพเนี้ยเป็นแบบว่าภาพทีเซอร์โปรโมท คือคุณโดเขาปั่นจักรยาน แล้วก็มีดอกไม้สีสี Mars
너와 는 다 른 별에 살아.
Four hours ago
평소
โอ๊ยขอโทษถ้าเสียงดัง อืม เดี๋ยวนะ อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำ คุณโดอยู่ในอ่างอาบน้ำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาต เอาหมอนมาจิก เอ้า ขออนุญาตเอาหมอนมาจิก อะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น โอ้เมื่อกี้คอมดับเฉย <laughs> คือขอเอาหมอนมาจิกนิดนึงไม่ไหว อ๋อคือถ้าใครเป็นแฟนคลับคุณโดก็จะรู้ว่า เขาไม่ค่อยโชว์เนื้อหนังมังสา เพราะว่า นานๆทีจะเห็นแล้วคือก่อนที่ เอ็ม วี นี้จะออกอ่ะ director ผู้กำกับ เอ็ม วี ก็คือมาโพสต์ story แล้วก็บอกว่า รอดูเพลงก็หลังจากที่เพลง Popcorn ออกแล้วอะนะ เขาบอกว่ารอเพลงต่อไปให้เตรียมถังออกซิเจนไว้เลย นี่คือเข้าใจแล้วว่าถังออกซิเจนเรา need ไว้ตอนไหนก็คือเนี่ยตอนนี้แหละตอนอาบน้ำโอเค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 เลิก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 ฟังเพลงไปด้วยค่ะ
한 적 없는 Mars 너를 볼 수 있다는 Venus
อ
또 먼 곳으로 날아갈까
ื ม อืมเสื้อ <laughs> เสื้อกินมือ
잠 못 이루는 밤 더 커지는 맘 속 작은 걱정 음, 예를 들어 우리
เนี่ยใน teaser คือได้ยินแค่ท่อนเมื่อกี้แล้วก็เป็นทำนองตรงนี้หนึ่งก็รู้แล้วว่าแบบเพลงมันสดใสแบบทุกวันนี้ก็คือฟังก่อนไปทำงานแบบให้กำลังใจตัวเองอะแบบมันฮึกเหิมตอนเช้าเนอะตื่นขึ้นมาแบบหรือตอนกลางคืนก่อนไปทำงานเราบินเราตื่นนอนไม่รู้เวลาไหนบ้างอืมโอเค Mars ตอนแรกก็คิดว่าแบบเออมันน่าจะมาจากแบบคิดว่าแล้วนะแล้วยิ่งมาดู เอ็ม วี ก็คาดไว้ว่า Mars น่าจะหมายถึงผู้ชายมาจากดาวอังคารอย่างนี้ปะเออมาดูเนื้อเพลงต่อ
만나면 혹시 너무나 많이 다르지 않길 바라고 있어. 고민보다 더 빨리 내게 가까이 닿고 싶어. But now I'm stuck on Mars.
อืม
You know I'm stuck on
เอออันนี้น่ารัก
But now I'm stuck on Mars.
เอ้ย ขอเชิญนิดนึงคืออันเนี้ยไม่รู้ว่าแบบตั้งใจหรือเปล่าดอกไม้หล่นอะเออหรือว่าถึงถ้าไม่ได้ตั้งใจคือมันน่ารักมากนะแบบเอ้ยหล่นมานิดนึงแล้วแบบ but now I'm stuck on Mars แล้วก็แบบตรงจังหวะพอดีเพลงเออว่าแต่ว่าเขาเอาดอกไม้ขี่ไปไหนคะ
안 녕 인 사를 하고 나면 외계인 같다 느 낄지도 몰 라.
อาบน้ำแต่งตัวขี่จักรยาน อื มน้องน่ารักมากเลย
어 떤 표정을 준비해야 내 맘 전할 수 있을까?
Mood and Tone ภาพคือดีมาก
음, 알 수 없는 만남 더 궁금한 맘 속 작은 걱정 음, 예를 들어 우리 만나면 혹시 너무나 많이 다르지 않길 바라고 있어. 고민보다 더 빨리
อ่าอย่างที่อืมคิดคิดไว้แหละก็คือผู้ชายมาจากดาวอังคาร Men are from Mars Women are from Venus เคยเห็นประโยคนี้มานานแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีหนังสือด้วยอืมประมาณว่าแบบความแตกต่างของชายและหญิงอ่ะผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์แล้วก็แบบคงจะต้องปรับจูนเข้าหากันแล้วก็อยู่กันคนละโลกคนละที่อะไรอย่างงี้ปะและนี่เห็นแบบเออคยองซูเขามาแบบเหมือนคล้ายๆไม่ใช่ไม่ได้ถึงกับเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่เหมือนแบบพยายามจะติดต่อสื่อสารเพราะว่าเห็นจานดาวเทียมเต็มเลยเห็นไหม
내 게 가까이 닿고 싶어.
เออ
But Now I'm stuck on Mars.
ดูดิเพลงติดอยู่ในหัวนะ
Now I'm stuck on you. You know I'm stuck on Mars.
เฮ้ยอย่าบอกนะ
You know I'm stuck on you.
โอ้ย
Now I'm stuck on Mars.
คือแบบพยายามสื่อสารจน
시간이 지나고 나면
จนเขาสื่อสารกลับมาว่า
사 소한 걱 정일 뿐 일 걸 알아.
Good morning อย่างเงี้ยเป็นกระดาษเล็กๆเนี่ยหรอ
함께 할게 네 곁에서 하나 둘씩 닮아가길 마치 오래된 사이
โอ้ย <laughs> น่ารักอ่ะ
사람이 다른지 웃을 수 있길
คือเนื้อเพลงก็ดี ทำนองก็คือให้ความสปริงมาก คอนเซปต์ของอัลบั้มนี้มัน blossom อะซองจังการเติบโต อืม มันเหมือนกับเอ่ออัลบั้มแรกเขาก็คล้ายๆแต่งตัวคล้ายๆแบบนี้แต่แบบเหมือนเหมือนคอนเซปต์ที่เด็กกว่านี้ใส่กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ก็เหมือนโตขึ้นแล้วก็แต่งตัวคล้ายๆเดิมนะ โอ้ยคือโอ้ยบอกไม่ถูกพูดไม่ออก ไม่รู้จะ react ยังไงดีคือรู้สึกว่ามันดีเพราะว่าภาพอะลองคิดดูเดี๋ยวภาพ เอ็ม วี ก็คือ mood and tone มันได้หมดเลยอะเรายิ่งเหมาะกับเนื้อเพลงเนื้อเพลงนี้คือต้องแยกดูอีกทีหนึ่งอะ
바라고 있어. 매일 설레는 고민보다 건 두렵지만
เฮ้ยชอบชอบมากเดี๋ยวนะหูฟังใช่ปะข้างหนึ่งเป็นแบบเออใส่ถ่านสี่ก้อนใสๆด้วยนะส่วนข้างเนี้ยดูดิ <laughs> มือถือเรารุ่นอะไรโมโตโรล่าป้ารุ่นเนี้ยแบบฝาพับปิดอะแล้วหันออกด้วยนะหันออกโอ้เอ็นดูความคิดเก๋มากนะจริงๆคอนเซปต์อันเนี้ยคือแบบพยายามพยายามติดต่อเหมือนติดต่อเอเลี่ยนนะก็คืออาจจะติดต่อผู้หญิงอย่างเงี้ยที่อยู่ดาวศุกร์ที่อยู่วีนัสเนาะแว่นนางเก๋เนาะน่าน่ารู้สึกว่าจะเป็นแว่นของ Gentle Monster หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แว่นเก๋ดีอะ
But now I fly from Mars. You know I fly from
โอ้보고 싶어 요
You know I fly from Mars.
เพราะว่าคิดถึง
You know I fly from But now I fly from Mars.
เฮ้ยมีกระดาษติด now โอ้แปลว่า คือผู้หญิงอ่ะเอาโอเคอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ย <laughs> ชอบอาบน้ำอีกแล้ว โอ้แล้วสบู่เต็มหน้าเลย ก็คือขอพูดถึงฉากเมื่อกี้กัน ก็คือผู้หญิง โอเค คุณโดเขาบอกว่าเขาคิดถึงเนาะ 보고 싶어요 มิส you แล้วเขาก็ได้กระดาษตอบกลับมาที่เท้าติดอยู่ที่เท้าแผ่นกระดาษเล็กๆเขียนว่า now แบบตอนนี้หรอ ประมาณว่าเออเขาเห็นนะ สื่อสารอะไรไปเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอบ อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้แต่ฉากห้องน้ำนี่ไม่ไหว ใจ ใจใจมันแบบบางมากเลยอะ <laughs> ฉากห้องน้ำไม่ไหวนะทุกคน เราแบบเฮ้เราเห็นหลายๆคนแคปรูปมาโพสต์หรือโพสต์ใน Twitter อย่างเงี้ยคือแบบ อืม แต่หนู คือแต่ละฉากอะมัน มันใจบางไปหมดอะดู แล้วปากเขาแบบ เนี่ยมันคือแทบจะเป็นแบบ storyteller series เอ็ม วี ได้เลยว่าแบบดู เออแล้วเนี่ยผู้กำกับบอกประมาณว่าจริงๆไม่ได้คาดว่าจะฝนตกแล้วเหมือนฝนมันตกลงมา
But now I fly from Mars.
ภาพดีมาก ภาพดีมาก Company ซูซู เนี่ย แล้วนี่คือ teaser อะดู teaser ก่อน อะดูความทะเลนของคุณเขา วันแรกที่เห็น teaser ก็คือ
예를 들어 But now I'm stuck on Mars.
เอาล่ะ เออ แล้วเนี่ย คือมีมีสัญลักษณ์หลายอย่างเลยนะ แต่ทุกตอนนี้ก็คือยังแปลไม่ได้เลยว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไรบ้าง เนี่ยเออหยุดให้ไม่ทัน เป็น เอ็ม วี ที่น่ารักมากอีก เอ็ม วี หนึ่ง แล้วก็รู้สึก ภูมิใจ มากๆกับ เอ็ม วี ที่ทำออกมาตั้งแต่ Popcorn แล้ว แล้วก็มา Mars อันนี้นะคะ มัน ดูแล้วเราเห็นความเป็นเขา แล้วก็ เป็น เอ็ม วี ที่เหมือนเราเข้าถึงได้ เพราะว่าดูเป็นแบบเออห้องยุ่งยุ่งบ้านก็ปกติเอออาบน้ำแต่งตัวออกไปทำภารกิจที่เรา เหมือนเหมือนเขาทำแบบนี้ทุกวันอ่ะ เออ แล้วมันให้ความรู้สึกเพลงมันก็คือแบบสดใสร่าเริง ไม่รู้จะมันจะอะคูสติกมันก็อะคูสติกแบบ แบบยังสนุกได้ เราชอบความ ad-lib อยู่ช่วงหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้หรือเปล่า จริงๆชอบท่อนนี้
You know I'm stuck on Mars.
นี่นี่ท่อนนี้เลย
Now I'm stuck on Mars.
เขาเรียกว่าท่อน bridge
시간이 지나고 나면 사소한 걱정일 뿐일 걸 알아. 함께 할게 네 곁에서 하나 둘씩 닮아가길. 마치 오래된 사이처럼 웃을 수 있길 바라고 있어. 매일 설 레 는 고민 보다 더 두렵지만 But now I fly from Mars.
ชอบความ เนี่ย
You know I fly from You know I fly from Mars.
You know I fly from Mars. You know I fly from
You know I fly from Mars. But now I fly from Mars.
เนี่ยมันคือแบบ ชอบ ความที่โดคยองซูเขา ad-lib แทบจะทุกเพลงที่เขา ad-lib หรือว่า ในคอนเสิร์ตที่ ad-lib ขึ้นมาใหม่ มันดีมันฟังแล้วมัน smooth ไม่เค้นออกมา มันแบบฟังแล้วสบาย เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งแล้วก็ ฟังสบายๆง่ายๆแล้วอยากดู เอ็ม วี ทุกวัน <laughs> ช่วงนี้ก็คือช่วงปั่นวิวนะคะ ซื้อได้ใน iTunes ซื้อได้ Apple Music Spotify ฟังทุกวัน ฟังวนไป เอ่อ เหมือนผู้กำกับคนนี้ที่กำกับ เอ่อ ทั้ง เอ็ม วี ของ Popcorn และ Mars ของโดคยองซูเนี่ยเขาก็ เอ่อ เป็นผู้กำกับรายการ เอ่อ เอ็ม วี Palette ของ ไอ ยู เหมือนกัน แล้วก็ดูท่าทางจะชอบ ดูแบบ มันเหมือนหนังเนอะเหมือนหนังสั้นอย่างนี้เลยอะภาพ mood and tone คือแบบที่สุด ชอบฉากที่อยู่ดีๆก็ฝนตกลงมานั่นมากนะคะ ภาพแบบดี สีสดใส ฟ้าและดอก สีท้องฟ้าและดอกไม้ที่มันตัดกันเยอะๆมากๆนะ เออ คิดยังไงกันบ้างอะกับเพลงเพลงนี้ ขอให้คะแนนเพลงนี้นะ ฟังได้ทุกวันจริงๆ ให้ เก้าจุดห้า ถ้าให้สิบเดี๋ยวก็หาว่าแบบลำไม่ใช่ลำเอียงเขาเรียกว่าอะไร bias อะ <laughs> ก็ชอบอะจริงๆชอบมาก อืม ต่อไปคือลองฟังทั้งอัลบั้มแล้วนะคะ ดูเป็นแบบโดคยองซู American style มากๆเลยอะแบบ vibe ฝรั่ง vibe vibe ฝรั่งอะอืม ไม่ไม่เคป๊อปจ๋ามากๆ ชอบ อยากให้เขาได้ร้อง อาร์ แอนด์ บี เยอะๆ ขึ้นนะ แล้วก็ เขาเพิ่งไปอัดเพลง เขาเพิ่งไปอัดรายการกับเอ่อของซิโก้มานะคะแรปเปอร์ที่เพิ่งออกเพลงกับเจนนี่ไปเพลง Spot บอกเลยติดตามชมนะคะ โดคยองซูเขาจะไปร้องท่อนของเจนนี่ เขาจะไม่ collab ร่วมกับเจนนี่ ไม่ร้องร่วมงานเพลงกับเจนนี่ เขาเป็นเจนนี่เองเลย เพราะฉะนั้นไปดูกันถ้าจะดีมากๆ โดคยองซูเองเขาเป็นนักร้องที่ โอเค อ่าเอาพูดแบบไม่ bias นะ เราว่าเขาเป็นนักร้องที่ดีคนหนึ่ง ร้องสดก็คือดีมากๆ ตอนนี้บอกเลยว่าแบบรอผลงานรายการต่างๆที่จะร้องสดออกมานะคะ ว่าจะมาร้องเพลงอะไรกันบ้าง อยากให้เปิดใจลองชมลองดูกันบ้าง แล้วเขาโดคยองซูเองก็เป็นนักแสดงที่มีมีคุณภาพมากๆคนหนึ่งนะคะ เออถ้าใครอยากลองดูก็ลองไปลองดูหนังทั้งภาพยนตร์ทั้งซีรีส์นะคะ ดูง่ายๆใน Netflix ก็ one hundred Days My Prince นะคะ มีอยู่ใน Netflix ดูได้สนุกด้วย หลายๆคนก็ชอบ แนะนำให้เพื่อนผู้ชายดูเพื่อนผู้ชายยังแบบ บอกว่าเยี่ยมเลยค่ะ ก็บอกไปเลยว่าประทับใจกับ เอ็ม วี แล้วก็อัลบั้มนี้มากๆ ทั้งอัลบั้มฟังวนได้ เพราะทุกเพลงอลองเปิดใจฟังกันดูนะคะ คิดว่ายังไงมีความคิดเห็นยังไงกับ เอ็ม วี นี้ ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็บอกไว้เลยจากใจแฟนคลับโดคยองซูคนนี้ จะคอยติดตามผลงานโดคยองซูเสมอๆ แล้วอาทิตย์หน้า เราจะแอบไป support น้องถึงเกาหลีเลย แล้วลองดูกันว่าเราจะได้ไปพบปะน้องคุณโดคยองซูเขาหรือเปล่า ขอจบการ reaction ของ เอ็ม วี เพลง Mars ของโดคยองซูไว้เท่านี้ ขอฝากเพลงนี้ อัลบั้มนี้ และฝากคุณโดคยองซูไว้เป็นในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ จากวันนี้แบมบี้ EXO-L คนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย